สวัสดีครับ ผมณภัทรนะครับจากเพจสุขภาพโดนใจกรุงไทยแอคซ่าครับ
สวัสดีครับ ผมปวพัฒน์ครับ จากเพจสุขภาพถูกใจใช่เลยครับ
โอเค วันนี้เราสองคนนะฮะจะมาแนะนำแผนประกันสุขภาพที่มีการค้นหาอีกแล้ว
ค้นหาเยอะจริง
<laughs> ก็เป็นประกันตัวสุขภาพที่ตัวใหม่ของกรุงไทยแอคซ่านะและสำหรับผมเนี่ยน่าจะเป็นตัวที่ดีที่สุดในปี สองพันยี่สิบสองอ่า
ๆอ่ะดีที่สุดครับเพราะว่ามีอยู่หนึ่งตัว
นะ มันก็เออ <laughs> นะฮะตัวเก่านะฮะลูกค้าหลายคนนะก็ได้เป็นลูกค้าไปแล้วสำหรับตัว iHealthy ตัวใหม่ครับเปลี่ยนเรียกว่าเปลี่ยนค่อนข้างเยอะเลยนะฮะเปลี่ยนชื่อด้วยนะจาก
ใช่ครับผม อ่าใช่เปลี่ยน
iHealthy เป็น
เรียกว่าเติมชื่อดีกว่า จาก iHealthy ธรรมดาเป็น
อืม
iHealthy Ultra อ่ามีความ
Healthy Ultra นะครับ
Ultra อยู่แปลว่าต้องมีอะไรที่พิเศษขึ้น
ใช่แล้วก็มีการเพิ่มแผนมาหนึ่งแผนด้วยจากปกติแล้วที่จะมีแค่ห้าแผนนะครับตอนนี้
อ่าอันนี้ก็จะมีหก
iHealthy มีหกแผนนะครับซึ่งแต่ละแผนเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูถึงการเปลี่ยนแปลงกันนะครับว่าของเก่าลืมไปดูของใหม่ดีกว่าว่าของใหม่ตอนนี้ iHealthy Ultra เนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ใช่มีหกแผน ใช่แต่ แต่อยากจะบอกครับว่ามีทั้งข้อดีแล้วก็วงเงินที่เยอะขึ้นครับแล้วก็มีแผนเยอะให้เลือกมากขึ้นลูกค้าจะได้เลือกตัวที่แบบว่าเฮ้ยโดนใจเราที่สุดมากขึ้น
อ่า ใช่ ทำไมถึง มีการเพิ่มวงเงินนะครับเพราะเพราะปัจจุบันการเคลมเรื่องการรักษาเนี่ย
อ่า
นวัตกรรมเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นมีทำให้เทคโนโลยีมันหลายๆอย่างมันดีขึ้นทำให้ค่ารักษามันแพงขึ้นดังนั้นเนี่ยเราเล็งเห็นตรงนี้จึงเพิ่มในส่วนของค่ารักษาให้
อ่าถูกต้องครับ ใช่ครับ
อย่างจุกๆเลยครับแผนแรกนะครับชื่อเหมือนเดิมครับแผน Smart ครับแผนนี้
อ่าครับผม
ให้ค่ารักษาอยู่ที่สามล้านครับ
ใช่ครับแผนนี้
ค่าห้อง
ค่าห้องอืม
ให้เยอะเลยมากเลยนะ
เยอะแบบจุก
ค่าห้อง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ
อ่าโอเคครับ
แล้วก็ มีค่าเรียกว่าค่าปรึกษาแพทย์ด้วยค่าปรึกษาแพทย์เนี่ยจะได้เฉพาะในส่วนของอายุ หกถึงสิบ ขวบจะจำกัดได้คืนละ
อ่า
หนึ่งพัน บาทแต่ถ้าอายุมากกว่านั้นก็คือสิบเอ็ด
อ่า ก็คือ
ขวบขึ้นไป
จ่ายตามจริงไปเลยก็คือเหมาจ่ายวงเงินเราก็จุกๆสามล้านเหมือนเดิม
จ่ายตามจริง ใช่ สามล้าน ใช่ โอ พี ดี มีไหม
อ่า ไม่มี
ไม่มี
อ่าแต่ไม่ต้องห่วงนะครับถ้าสมมติ
<laughs> อ่ะ
โอ พี ดี ไม่มีแผนเนี้ยข้อดีต่างจากเดิมปกติ iHealthy เก่ามี โอ พี ดี ให้ตั้งแต่แผน Smart ถูกต้องไหมครับเวลาคุณเกิดอุบัติเหตุหมากัดมีดบาดน้ำร้อยลวกอ่าไปหาหมอก็ใช้วงเงิน
อ่า
โอ พี ดี ในการรักษาแผลแต่แผน iHealthy Ultra เราให้พิเศษครับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อ่า
ยังไงพี่เนม
ก็สามารถใช้ในส่วนของ ไอ พี ดี ได้ก็คือในวงเงินสามล้านเลยนะครับในส่วนของ
อ่า ถูกต้องครับก็คือจุกจุก
Smart Silver ทุกแผนเลยนะฮะให้ทุกแผน่เลยโอเคนี่คือแผน
ทุกแผนเลยใช
Smart นะครับค่ารักษาสามล้านเหมือนเดิมครับแผนต่อมา
เป็นแผนบรอนซ์ครับอ่าก็มีตัวนี้เป็นแผนพิเศษที่เพิ่มเข้ามาครับอยู่ระหว่าง
อ่า
Smart กับ Silver ตัวเก่าไม่มีนะบรอนซ์เนี่ยอ่าตัวนี้มีครับตัวนี้ก็ให้วงเงินกันจัดเต็ม
ไม่มีไม่มี
up จากสามล้านมาเป็นสิบล้านเลยทีเดียว
สิบล้านนะฮะปกติไม่มีไม่มีตัวตัวตัวสิบล้านนี่ต้องเป็นตัวโกตัวเก่าแต่ตัวใหม่เนี่ยเป็นแค่ตัวบอลนะฮะตัวบอลเนี่ยสิบล้านในส่วนของ
ค่ารักษาโดยรวมอ่าเป็นวงเงินเต็มแต่ว่าอย่าง
อ่า ครับ
มันก็จะคล้ายๆกับ Smart นิดนึงครับสำหรับเด็กถึงหกถึงสิบขวบเนี่ย
ครับ
ค่าปรึกษาแพทย์ก็จะอยู่ที่วันละ สามพัน บาทครับแต่ถ้า สิบเอ็ด ขวบขึ้นไปแล้วครับพี่เนม
ก็อยู่ในวงเงินเหมาจ่ายก็คือสิบล้านบาทเหมือนกัน
อ่าถูกต้องครับ
นะครับค่าห้องสำหรับแผนบรอนเนี่ยอยู่ที่ สามพัน บาท
สามพันบาท
ค่าห้องจะเป็นค่าห้องค่าอาหารแล้วก็ค่าบริการนะครับสามอย่างรวมกันนะฮะก็คืออยู่ใน
อ่า ใช่ครับ
สามพัน บาทถามว่าพอไหมค่าห้อง
แต่
สามพัน บาทเริ่มหาได้นะ
ก็ยังพอหาได้แล้วก็ยังถูๆไถๆอยู่คือ
อ่าเริ่มหาได้ละนะฮะแต่ว่าค่ารักษาจุกๆเลยนะสิบล้าน
ใช่ก็คือไม่ว่าจะคุณจะคีโมจะส่องกล้องจะผ่าตัดด้วยการส่องกล้องเทคโนโลยีสูงแค่ไหนจัดเต็มไปเลยครับเพราะว่าตัวนี้มีเงินให้
นะฮะ อ่าครับ แต่ แต่ทุกอย่างต้องอยู่ในส่วนของเป็นผู้ป่วยในเท่านั้นเพราะผู้ป่วยนอกแผนนี้ก็ไม่มีเช่นเดียวกันครับ
อ่าใช่ครับ ใช่แต่ว่าพวกผ่าตัดเล็กอะไรยิบย่อยอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดในเล่มกรมธรรม์กันอีกทีนะครับตัวนั้นก็จะใช้วงเงิน ไอ พี ดี เหมือนกัน
ส่วนแผนต่อไปเนี่ยเป็นแผน Silver นะครับสำหรับแผนนี้แผน
อ่า
Silver เนี่ยให้ความคุ้มครองอยู่ที่สิบห้าล้านบาท
โอ้โห
จากเดิมที่มีอยู่หกล้านนะฮะเพิ่มมาเป็นสิบห้าล้านบาท
จัดเต็มแบบ เกือบสามเท่าเลยทีเดียวครับ
ค่าห้องอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย
อ่าถือว่าโอเคแล้วนะแผนนี้ดีขึ้นเยอะเลย
นะฮะ อ่าค่าห้าพันห้าร้อยก็พอแล้วแล้วก็แผนนี้มีในส่วนของ โอ พี ดี มาให้แล้วครับ
อ่า
ก็คือมีผู้ป่วยนอกมาให้ปีละ
อ่า ปีละหก
หกพันบาท
พันบาทเลยอ่าก็อย่างที่บอกครับ
อ่า
โอ พี ดี ตัวนี้ก็สามารถใช้ปวดหัวตัวร้อนตาอักเสบมีผื่นขึ้นไปหาหมออะไรเงี้ยให้หมอเขาตรวจวินิจฉัยเบื้องต้นก่อนได้แบบไม่ต้องนอนโรงพยาบาลแต่ถ้าส่วนอุบัติเหตุทำไงครับ
อ้าว ก็อยู่ในวงเงินสิบห้าล้านเหมือนกันนะครับแต่ต้องภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ
อ่า ใช่ครับ
สามารถใช้ในส่วนของตัว ไอ พี ดี ได้อุบัติเหตุนะครับ
ถูกต้องครับผม
และแผนต่อไปนะครับแผนนี้เป็นแผนโกนะฮะจากเดิมที่เรียกว่า
อ่า แผนยอดฮิต
ยอดฮิตแต่ตอนนี้นะน่าจะฮิตเหมือนกันนะฮะสำหรับแผนโกให้ค่ารักษาอยู่ที่ยี่สิบห้าล้านครับ
อ่า โอ้โห
อืมยี่สิบห้าล้านเลยนะฮะ
จัดเต็มไปเลยก็คือแบบปีนั้นบอกเลยว่าคุณจะรักษาด้วยวิธีแบบขั้นสูงเทคโนโลยีขั้นเทพขนาดไหนบอกเลยว่าวงเงินคุณพอแน่นอนครับ
ครับ เพียงพอยี่สิบห้า ล้านค่าห้องมาด้วยกันที่ เก้าพัน บาทเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ในส่วนของ
อ่า
โอ พี ดี อยู่ที่ปีละ
หนึ่งหมื่นสองพัน
หมื่น
บาทครับผม
อ่าแล้วก็แผนนี้ก็ไม่มีค่าทำฟันเหมือนเก่านะไม่มีนะ
อ่าใช่ครับ
ก็คือให้ค่าห้อง เก้าพัน ค่ารักษา ยี่สิบห้า ล้านนะครับแล้วก็โอ
ใช่ครับ
พี ดี ผู้ป่วยนอกอยู่ที่ปีละ หนึ่งหมื่นสองพันบาท
สองพันบาทถูกต้องครับผม
อ่า แผนต่อไป
อ่าไปต่อไปเลยกับแผน Diamond ครับแผนนี้มีวงเงินเหมือนเดิมเลยครับสำหรับไอ
ครับเหมือนเดิมฮะ
พี ดี หรือวงเงินใหญ่ก็คือเจ็ดสิบล้านบาทเลยทีเดียว
เจ็ดสิบล้านบาทนะป่วยกันไปเลยนะทั้งปีนะฮะสองปีสามปี
อ่า ก็คือ สามารถเลือกโรงพยาบาลที่เหมาะสมกับราคาของแผน Diamond ได้ก็จะเป็นโรงพยาบาลชั้นนำเอกชนชั้นนำที่มีบริการที่สูงขึ้นไปอีกนิดนึง
ได้ห้องแบบว่า วี ไอ พี Super วี
อ่า
ไอ พีนะฮะแบบว่ามีห้องรับแขกมีห้องใหญ่โตมโหฬารแน่นอนสำหรับแผน
อ่าถูกต้องครับ
Diamond ค่าห้องอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
อ่าถือว่าจุกๆเลยนะอ่าสำหรับช่วงนี้แล้วค่าห้องเนี่ยหายากมากสำหรับแผนนี้บอกเลยว่าจัดเต็มแน่นอนครับ
นะต่อคืนนะครับอ่าจุกๆเลย แล้วก็ผู้ป่วยนอกให้ปีละ หกหมื่น บาท
อ่าหกหมื่นนี่บอกเลยได้ว่าย้ำอีกรอบไม่รวมกับอุบัติเหตุยิบยิบย่อยๆหมากัดอะไรเงี้ยไม่รวมเพราะปกติเมื่อก่อนให้แสนก็จริงแต่ว่ารวมกับอุบัติเหตุด้วย
นะครับ อ่า ใช่ ใช่นะฮะ อ่า ใช่แต่ตอนนี้ก็คือเราแยกวงเงินให้ชัดเจนนะครับสำหรับแผนนี้ก็คือมีส่วนของผู้ป่วยนอกให้
อ่า
หกหมื่น บาทมีในส่วนของค่าแพทย์ทางเลือกครับ
อ่าค่าแพทย์ทางเลือกเช่นอะไรบ้างครับพี่เนม
แพทย์ทางเลือกเช่นแพทย์ที่ไม่ใช่เป็นแพทย์แผนปัจจุบันเป็นแพทย์ทางเลือกแพทย์จีนนะอย่างเงี้ยนะครับก็แพทย์ทางเลือกอ่า
อ่าไม่ใช่แพทย์ในโรงพยาบาล อ่าฝังเข็มอย่างนี้ได้ไหมเออ
ได้ก็อยู่ที่ ห้าพัน บาทนะฮะต่อปี
อ่า
นะครับแล้วก็มีในส่วนของทันตกรรมก็คือค่าทำฟัน
ค่า ค่าทำฟันนั่นเอง
อุดฟันขูดหินปูน
ถอนฟัน
รักษารากฟันเกี่ยวกับการรักษาทุกอย่างเกี่ยวกับฟันนะฮะสามารถใช้ได้ในวงเงิน
อ่า เอาแล้วถ้าเกิดยิบเป็นฟันคุดอะพี่
ฟันคุดก็สามารถถอนได้แต่ฟันคุดสามารถไปถอนในวงเงินในส่วนของตัว ไอพีดี
เจ็ดสิบล้านอ่า
อ่าถ้าเป็นการผ่าตัดเรียกว่าหัตถการขนาดเล็กอย่างเงี้ยจะใช้วงเงินในส่วนของตัว
อืม
ตัว ไอ พี ดี ทุกแผนเลยนะครับผมแต่ถ้าสมมติแผนนี้เราแค่แบบว่าปวดฟันไปถอนฟันอุดฟันขูดหินปูนใช้ในวงเงินในส่วนของค่าทันตกรรมได้ปีละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับแผนนี้
อ่ะแล้วผมแอบเห็นนิดนึงยังมีตัวพิเศษอีกนิดนึงเป็นตัวที่ปกติแล้วประกันไม่ให้กันอันนั้นคือค่าอะไรครับพี่เนม
ครับ ครับ ค่าจิตเวช
อ่า
นะฮะเป็นค่ารักษาทางจิตเวชซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นการปรึกษาวงเงินต่อปีอยู่ที่ห้าพันบาท
อ่า ห้าพันบาทก็คือปกติเวลาเราไปหาหมอจิตเวชเอกชนอย่างเงี้ยก็ครั้งละพันกว่าบาทสองพันกว่าบาทแล้วแต่ครับ
นะครับ ก็แผนนี้เป็นแผนสุดท้ายที่เราอยากจะนำเสนอทุกอย่างเหมือนเดิมไหมแผนนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม
อ่า โอ้ ทุกอย่างคือแบบแน่นเหมือนเดิมเลยครับคือจัดเต็มเลย
เออก็คือแผนแพลตินัมนั่นเองนะครับ
ตัวนี้คือบอกเลยว่าที่สุดของประกันสุขภาพในประเทศและ
จ่ายค่ารักษาอยู่ที่หนึ่งร้อยล้านนะครับ
โอ พี ดีตัวนี้ทีเด็ดหนึ่งร้อยล้านเหมือนกันครับ
อ่า โอ คือทั้งผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยในในวงเงินหนึ่งร้อยล้านค่าห้องคืนละ สองหมื่นหนึ่งพัน บาท
อ่า
ห้องนี้ใหญ่โตขนาดไหนฮะ สองหมื่นหนึ่งพันบาทนะฮะ
เราต้องลองไปดูครับว่ามีโรงพยาบาลโอ้โหเยอะ
ต้อง ไม่อยากจะลองเนี่ย <laughs> ไม่อยากจะไปลองนอนโรงพยาบาลเลยแต่ว่าค่าห้องถ้าสมมติได้นอนจริงๆ สองหมื่น เนี่ย สองหมื่นหนึ่ง เนี่ยมันน่าจะใหญ่โตมากๆเลยนะครับสำหรับห้องนี้
ก็เหมาะสมกับ แผนเลยครับ
แพทย์ทางเลือกด้วยมีแพทย์ทางเลือกด้วย
มีแพทย์ทางเลือกให้อีกมีค่าตัดแว่นด้วยค่ารักษาสายตาก็คือแบบว่าเป็นค่าตัดแว่นดูแลเรื่องค่าสายตาอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีค่าทันตกรรมให้มีค่าจิตเวชแล้วก็มีค่าตรวจสุขภาพด้วยนะ
อ่า อ่า อ่าตรวจสุขภาพประจำปีแล้วก็มีในส่วนของค่าฝากครรภ์ค่าคลอดบุตรด้วย
อ่า อ่าตัวนี้คือแบบปกติแล้วเวลาเราอ่ะสำหรับคุณผู้หญิงเลยนะครับเวลาสมมติไปโรงพยาบาลเนี่ยค่าฝากครรภ์ตั้งแต่ขั้นตอนการเข้าไปฝากครรภ์ครั้งแรกจนถึงการคลอดออกมาจนหออภิบาลห้องเขาเรียกอะไรนะห้องห้องห้องร้อน
อ่า ห้องร้อนเหรอไม่ไม่รู้ห้องอะไร <laughs> ห้องห้องที่เด็กอยู่ห้องอบห้องอะไรฮะห้องอะไรเขาเรียกห้อง
เออ
ห้องตู้อบ
ห้องตู้อบอ่าเวลาเด็กเกิดใหม่เขาก็จะพาน้องไปนอนในห้องตู้อบสักประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก่อนแล้วค่อย
<laughs> ห้องตู้อบ ครับ ครับ ก็คือครอบคลุมในส่วนของการตั้งแต่การฝากครรภ์ยันถึงการคลอดบุตรนะฮะอันนี้คือแผนนี้
มา ใช่ ใช่ บอกเลยว่า แผนนี้คือคุ้มจริงๆเพราะปกติเวลาไปโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยไปฝากครรภ์ตั้งแต่ขั้นตอนการฝากครรภ์มาจนถึงสุดท้ายแล้วจนพาน้องกลับบ้านเนี่ยครับไม่ต่ำกว่าแสนกว่าบาทอยู่แล้ว
แล้วก็แผนนี้ให้ค่าฉีดวัคซีนด้วย
อ่า
สมมติว่าเราต้องการฉีดวัคซีนในส่วนของโควิดสามารถใช้ได้ไหมใช้ได้ด้วย
อ่าใช่ครับ
นะครับแล้วก็ผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนประกันตัวนี้แผนนี้คุ้มครองด้วยแผนนี้เป็นแผนที่คุ้มมากๆสำหรับคนที่ต้องการความคุ้มครองระดับแบบพรีเมียมจริงๆ
คุ้มครอง อ่า แบบคือแบบตัวนี้คือจัดเต็มแบบพรีเมียมไปเลยแล้วก็เอ๊ะตัวนี้คืออะไรสองแสนนะ
นะฮะ อ่าค่าจิตเวช
โอ้โหก็คือ
แผนเมื่อกี้ได้ไป เจ็ดพันห้าร้อย ใช่ไหมแผนนี้ให้ สองแสน จุกๆกันไปเลยนะฮะ
แผนเมื่อกี้รู้สึกว่าจะห้าพันห้าพันแต่ถ้าแผนนี้แผนนี้อยู่ที่สองแสนบาทเลยครับ
ห้าพัน สองแสนบาทก็ปรึกษากันไปทั้งปีได้เลย
ก็คือไม่จำเป็นนะว่าเราจะต้องแบบว่าเป็นคนเป็นผู้ป่วยซึมเศร้าหรือเป็นไบโพล่าคือเราเครียดอะครับแค่แค่คุณลูกค้าทำประกันตัวนี้แล้วคุณลูกค้ามีความเครียดมีความกังวลบางที่นอนไม่หลับสามารถไปปรึกษาแพทย์ทางจิตเวชได้
อ่า อ่าครับ อ่า
ไปหาหมอจิตเวชไม่ได้แปลว่าเราเป็นบ้าหรือเป็นซึมเศร้านะครับ
ครับ ตรงนี้ก็มีค่าตัดแว่นให้ด้วยนะเอาเป็นว่ารายละเอียดเหมือนเดิมในส่วนของตัวแพลตินัมนะครับแต่ว่าก็ยังไงเดี๋ยวจะให้ดูรายละเอียดอีกทีนึงในส่วนของตัวแพลตินัมก็คือค่ารักษาทุกอย่างเหมือนเดิมเลย
อ่า อ่า
หนึ่งร้อย ล้านบาทแล้วก็มี
ใช่ครับ
option เสริมเติมมากกว่าแผนอื่นๆ ในส่วนของค่าตัดแว่น ค่าทำฟันจิตเวชปรึกษาแพทย์ทางเลือกอ่าแล้วก็มีในส่วนของการฉีดวัคซีนด้วยนะครับแล้วก็มีการทำฟันด้วยหลาย
อ่า ใช่ครับ อืมคือแบบว่า
ๆ อย่างเลยนะฮะ
เอาง่ายๆแค่แค่ตัว option ที่เสริมเข้ามาให้เนี่ยแค่ใช้ทุกอย่างก็คุ้มแล้วครับยังไม่ต้องป่วยเลยนะเพราะค่าอื่นๆเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องป่วยเนาะจะฝากครรภ์เราก็ไม่ต้องป่วยนี่เราอยากวางแผนครอบครัวจะตัดแว่นถ้าสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสายตาต้องใช้แว่นเป็นประจำก็มีค่าตัดแว่นให้หรือจะทำฟันอย่างน้อยปีนึงเราต้องขูดหินปูนอย่างน้อยสองครั้งอยู่แล้ว
ครับ ครับ สำหรับคนที่กังวลว่าถ้าจะซื้อแผนเริ่มต้นในส่วนของแผน Smart แผนบรอนซ์เนี่ยสามารถซื้อได้ไหมที่จริงสามารถซื้อได้นะครับเราอาจจะต้องไปซื้อในส่วนของค่าชดเชยเพิ่มเติมเข้ามา เพื่อจะให้เพียงพอกับค่าห้อง
อ่าใช่ครับ
แต่แน่นอนฮะสำหรับทีมเราเนี่ยบางโรงพยาบาลเรามี contact ในส่วนของส่วนลดค่าห้องด้วย
อ่าใช่
นะฮะซึ่งตรงนี้สามารถติดตามหรือว่าสอบถามตัวแทนในทีมของเราได้เลย
ใช่มันก็คล้ายๆกับการที่เราแบบว่าเวลาไปขึ้นเครื่องบินเนาะอัปเกรด
นะฮะ ครับ
seat อ่าอันนี้ก็เป็นอัปเกรดห้องฟรีอ่าอาจจะ
อ่า อัปเกรดโดยโดยโดยที่เรามี contact กับตัวทางตัวแทนเนี่ยจะมี
ใช่
contact กับโรงพยาบาลในการขออัปเกรดในส่วนของค่าห้องด้วยนะฮะเช่นเหมือนกับโรงพยาบาลบางโรงพยาบาลแผนเด็กในส่วนของแผนเด็กเมื่อก่อนนะ
อ่าใช่ อ่าเมื่อก่อน
ค่าห้องมัน สองพันห้าร้อย แต่เราสามารถอัปเกรดขึ้นมาอยู่ที่ห้อง สี่พัน กว่าบาทได้เลย
อ่าใช่
นะครับก็คือเป็นแล้วแต่โรงพยาบาลแล้วแต่
อันนี้คือสิทธิพิเศษสำหรับ
ใช่ใช่ใช่
ลูกค้าที่ทำกับทีมของเรานะครับ
อันนี้คือประกันสุขภาพแผน iHealthy Ultra ที่เราเริ่มกันเรียกว่า ลูกค้าหลายคนให้ความสนใจเราให้ค่ารักษาที่สูงในข้อดีของมันเลยนะครับมีค่ารักษาที่สูงมากๆสำหรับแผนนี้ครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับถ้าสนใจติดต่อที่แฟนเพจ Facebook ของผมได้ที่สุขภาพถูกใจใช่เลยนะครับ
ใช่หรือว่าจะติดต่อกับผมก็ได้เป็นสุขภาพโดนใจกรุงไทยแอคซ่านะครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับยังไงคลิปหน้าจะมีอะไรมาติดตามกันต้องติดตามที่ช่อง YouTube ช่องนี้เลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ